ทักทายสบายดีพี่น้อง หลังจากสาวสว่างมาแต่ตลาดแล้วสาวสว่างกำลังสินึ่งไส้กรอกพี่น้อง <laughs> นึ่งไส้กรอกให้มันสุกแล้วก็สิอบไว้ห่อข้าว มื้ออื่นก็ได้ มื้ออื่นก็ไปแต่เช้าพี่น้อง ก็เลยไปตลาดนัด ไปได้บะเขือเทศกับหม่ำกับไส้กรอก ก็เลยสาวสว่างนึ่งอยู่เดี๋ยวนี้ นึ่งไส้กรอกไว้ มื้ออื่นเช้าก็สิอบ ใส่ห่อข้าวแหน่ ไว้ให้ตาจื้นกินนำแหน่เนาะพี่น้อง ก็มื้ออื่นมันก็บ่ค่อยมีกับข้าวขายพี่น้อง เฮาต้องเตรียมไป สาวสว่างก็ได้ พาไปถ่ายภาพบรรยากาศอยู่ตลาด แออัดเนาะ แออัดสัญจร คนก็หลายพี่น้องเอ้ย คนไปเลาะตลาดหลายๆ เด้พี่น้อง ยามค่ำยามแลง มื้อนี้ส่งหน่อยเด้นี่ ค่ำกว่านี้แฮ่งหลาย 2-3 ทุ่มพุ้นเขาเจ้าจั่งปิดพี่น้อง ตลาดนัดใกล้ๆ บ้านสาวสว่างนี่ละ <laughs> ไปหาโฆษณา ไปหาโฆษณาคลิปช่องสาวสว่างนี่ละ กันนี่ละเนาะพี่น้องเนาะ เฮากันได้ไปพูดไปจานี่ละ ได้ไปคุย ไปหาเลาะตลาดก็ได้ ก็เพลิดเพลินไปอีกแบบหนึ่ง ได้หยังกินแลงแน่นอพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวสว่างก็สิต้มข้าวต้มใส่ไข่ขาวให้คุณยายมูล ตาจื้นก็ขึ้นห้องแล้ว กินข้าวกินน้ำละ พากันอาบน้ำอาบท่าแล้วก็พักผ่อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกเมื่อคืนนี่ อากาศก็ดีพี่น้อง บ่ฮ้อน <laughs> ก็เหมือนเก่าเช่นเดิมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็ได้ การแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ไปนั่นไปนี่ หามีกิจกรรมอันนั้นอันนี้เฮ็ดร่วมกันกับเพื่อนๆ แล้วก็มาลงข้อมูลให้คุณหมอเพิ่น มื้อนี้ก็ได้ ก็รู้สึกว่าก็งานก็หลายอยู่พี่น้อง คุณหมอก็มีงานมาให้ ม่วนเฮาก็ซอยคุณหมอเนาะ ก็ดูแลในชุมชนนี่ละ คัดกรองกันไป <laughs> ก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงพี่น้องนี่ละ อยากพูดอยากจา อยากพูดอยากคุยกับพี่น้องนี่ละ สาวสว่างก็ได้ ภาพบรรยากาศอยู่เฮือนสาวสว่างเหมือนเก่าเช่นเดิมนี่ละ หลังจากมาแต่ตลาดแล้วก็ได้ บรรยากาศยามนี้มันก็อันนั้นอยู่ อากาศดี ออกกำลังกายเหมาะพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ออกกำลังกายก็เหมาะขนาดเลย บริเวณหน้าบ้านสาวสว่าง ก็มีเด็กน้อยย่างออกกำลังพี่น้อง ลูกหลาน ลูกหลานใกล้บ้านนี่ละ <laughs> ภาพบรรยากาศเหมือนเก่าเช่นเดิม คันบ่ไปตลาดตะลีก็เงียบก็เหงาเนาะพี่น้อง สาวสว่างสิเก็บบักพริกไปไว้กิน ไว้กินกับไส้กรอกก่อนพี่น้อง ก็บ่ค่อยกินดุปานใดดอกพี่น้อง ก็กินแต่ไข่แล้วก็กินไก่ มื้อเช้าก็อ่อมไก่พี่น้องเอ้ย อ่อมไก่กันไก่ ก็เลยโดนๆ 2 เดือนจั่งกินเทื่อนึง ไส้กรอก คุณยายก็กินบ่ได้แหละ คุณยายก็กินอยู่นิดนึง ไส้กรอกหมู สาวสว่างซื้อไส้กรอกหมูมา ก็มีหม่ำ ของก็แพงพี่น้อง แต่กี้ข้อละ 20 บาท เดี๋ยวนี้สามข้อ 100 ว่าซั่น โอ้ย มันหยังก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ หม่ำก็แพง ซุมื้อมันคือสิแพงแท้ แม่นบ่ <laughs> แต่กี้สาวสว่างซื้อหั่น ข้อละ 20 บาท บัดนี้มันสามข้อ 100 ว่าซั่น โอ้ เด้พริกคุณยายก็ได้ ได้กินหลายชุดแล้วพี่น้อง เผ็ด เผ็ด เผ็ดแซ่บพี่น้อง สาวสว่างกินรสจัดอยู่เด้ โอ้ย เบิ่งแหน่ น้ำดอกไม้เป็นหมากแล้วพี่น้อง ส้มแซ่บ น้ำดอกไม้นี่ ส้มแซ่บ สาวสว่างมักกินบักพริกเผ็ดๆ คุณยายปลูกบักพริกเผ็ดๆ สมพอลาวฮ้ายเนาะ <laughs> สมพอลาวฮ้ายเก่งเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกนี่ บักพริกสาวสว่างนี่ เก็บได้แล้วพี่น้อง นี่การ กินข้าวแซ่บพู้นแหล้วบัดนี้ คันกินหม่ำมันก็กินข้าวแซ่บเนาะพี่น้อง มีเจ้าเดียวอยู่ตลาดนัด แต่กี้มีหลายเจ้าอยู่ ซุมื้อนี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยเฮ็ดขายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ต้นทุนมันก็แพง ต้นทุนแพงเด้พี่น้อง ลัดเลาะลัดเลาะมาอีก กินกับส้มผักก็แซ่บ บักพริก คั้นกินสามสี่เที่ยว สามสี่หลบล่ะ ไปซื้อเขาก็มีอยู่ ในตู้เย็นก็บ่ขาดดอก บักพริกซื้อมาเทื่อละ 10 บาท 20 10 บาทนี่ล่ะ ซื้อหลายก็กินบ่ทันพี่น้อง มันเน่าซื่อๆ <laughs> สาวสว่างกัน ก็ซื้อมาไว้ถ้าตำบักหุ่ง ซั้นกันตำบักม่วงพี่น้อง มันแซ่บ อันนี้ก็สิแพงไว้เก็บไว้ถ้ากินกับส้มผักนี่ ส้มผัก กินกับอันไส้กรอกนี่ละ เก็บสดๆ มันก็อันนี้เนาะ มื้ออื่นสาวสว่างก็ไปแต่เช้า ก็เตรียมอาหารไว้พี่น้อง พากันเข้าในเฮือนในซานเบิดแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กะทรงมิดมีซีซองอยู่ <laughs> พากันเข้าในเฮือนในซานแล้ว สาวสว่างก็สิได้ต้มข้าวต้มน้ำแล้ว ให้คุณยาย กะติดตามรอชมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ กะต่อไปกะบ่แน่คือกันละ อาจมีคลิปแปลกใหม่ เกี่ยวกับอาหารการกินเฮานี่ละ ก็ติดตามกัน ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้สาวสว่างก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม สาวสว่างก็ได้เก็บบักพริกไว้ถ้ากินกับอันปิ้งหม่ำละพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็เหมือนเก่าเช่นเดิมละพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็สิได้ออกไปแต่เช้ากับคุณยายก็ได้ จัดเตรียมอาหารไว้ เอา มื้อนี้กะสำบายดีจ้า